เวลาเรา เดินขึ้นที่สูง โดยเฉพาะถ้าที่สูงนั้นเป็นภูเขานะ ถ้าจะเดินไต่เขาให้ถึงจุดหมาย เราก็ต้อง ขึ้นเขาด้วยน้ำหนัก ที่ น้อยที่สุด ถ้าแบกของเยอะ แบกสัมภาระมาก นะมันก็ ขึ้นเขา นะถึงจุดหมายได้ลำบาก นะระหว่างทางก็จะต้อง สลัด หรือสละทิ้งของสัมภาระต่างๆลงไปทีละชิ้นสองชิ้น นะเพื่อให้ตัวเบา จะได้ขึ้นไปถึงจุดหมาย คือยอดเขาได้ในที่สุด ไม่งั้นนี่มันก็จะ ทุกข์ลำบากมาก เพราะน้ำหนัก มันกลายเป็นตัวถ่วง ขึ้นที่สูงเนี่ย ต้องอาศัย ตัวที่เบาน้ำหนักน้อยนะชั้นใด ในการปฏิบัติเพื่อถึง จุดหมายสูงสุดของพุทธศาสนาเนี่ย มันก็ต้อง ทำให้ ตัวของเราเนี่ยหรือตัวตนของเรานี่มัน เบาบางที่สุด นะ จุดมุ่งหมายนะ ของการปฏิบัติในพุทธศาสนาเนี่ยเราก็ทราบดีอยู่แล้วนะ ก็คือความพ้นทุกข์ คือนิพพาน นะคือภาวะที่เป็น โลกุตระ โลกุตระคืออยู่เหนือโลก ในการที่จะเข้าถึงภาวะเช่นนั้นได้นี่ก็ต้อง เข้าถึงความจริงที่มัน เป็นปรมัตถ์ปรมัตถ์นี่ก็คือความจริงสูงสุด มันก็ เปรียบไปก็ไม่ต่างจากการ ปีนเขานะ อย่างที่บอกเนี่ยถ้าเราปีนเขาด้วยน้ำหนัก ที่มากเนี่ยมันก็ ไปไม่ถึงยอด ในการปฏิบัติธรรม ได้ถึงจุดหมายสูงสุดในทางพุทธศาสนาเนี่ย ก็ต้อง ไปด้วยตัวที่ เบา หรือว่า อัตตาที่เบาบาง ตัวตนที่เล็กน้อย เล็กลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่เหลือเลยนะ จึงจะเรียกว่าเบา อย่างถึงที่สุดแล้วเข้าถึงจุดหมายได้ ในระหว่างทางเนี่ย นะ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เรา ก้าวหน้าในการปฏิบัติ ได้มากขึ้นเรื่อยๆก็คือการ ทำตัวตนให้เบาบางลงไปเรื่อยๆ และจะว่าไปแล้วเนี่ยตัวตนที่เบาบางหรือตัวตนที่เล็กลงเนี่ยมันก็เป็นเครื่องชี้วัด นะถึงความก้าวหน้าของการปฏิบัติ ไม่ว่าจะมีความรู้มากเพียงใด อันนั้นมันก็ไม่ได้เป็น เครื่องหมาย ชี้วัดถึงความก้าวหน้าของการปฏิบัติ จนกว่าจะประจักษ์แจ้งแก่ใจว่า ตัวตนเนี่ยมันเบาบางลงไปเรื่อยๆ อาการที่ ตัวตนเนี่ยเบาบางนะมันก็ ปรากฏออกมาได้ หลายอย่าง เช่นการไม่ถือตัว ไม่มีอาการยกตนข่มท่าน อันนี้ในทางพุทธศาสนาก็มีคำหนึ่งนะ ความถ่อมตัวนิวาโตจะเวลาเราสวด สาธยายมงคล38ประการเนี่ย ก็จะมีข้อหนึ่งที่ท่านว่าเป็นมงคลอันสูงสุดนะก็คือ นิวาโตจะความถ่อมตัว ความถ่อมตัวเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็เข้าใจกันไปต่างๆนานา แต่ความถ่อมตัวที่แท้นี่ มันเกิดขึ้นนะ จากการที่ อัตตาตัวตนนี่เบาบาง มันก็เลยเกิดอาการ เรียกว่า ถ่อมตัวไป ถ่อมตัวเองโดย อัตโนมัติหรือเป็นธรรมชาติ ซึ่งก็แสดงออกเช่นการไม่ ถือตัวถือตน ไม่ยกตนข่มท่านไม่ถือว่าฉันเก่งฉัน ฉลาดฉันดีกว่า ซึ่งที่จริงก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่า พอเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆเนี่ย ยิ่งเรามีความเพียรมากหรือว่าเราได้ พบกับผลของการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการมีสติรู้ตัวการมีสมาธิการมีปัญญา บางทีมันก็อดเผลอไม่ได้นะที่จะเกิดความสำคัญตนว่า ฉันแน่ ยิ่งทำดีมากเท่าไหร่เนี่ย บางทีตัวตนนี่มันก็กลับเพิ่มพูนมากขึ้น มันไม่ใช่ลดลง เพราะว่าตัวกิเลสเนี่ยมันก็พร้อมที่จะฉกฉวย ทุกโอกาส แม้กระทั่งในเวลาที่เราทำความดี เราเสียสละ ทำด้วยความ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่น ไม่ได้ทำด้วยความเห็นแก่ตัว แต่เผลอเมื่อไหร่มันก็ กิเลสมันก็เข้ามา อัตตาตัวตนก็เข้ามาแทรก เกิดความสำคัญว่าฉันเก่งฉันดี นักปฏิบัติธรรมหลายคนก็ ตัวตนเนี่ยมันไม่ได้เล็กลงแต่มันเพิ่มมากขึ้น เพราะ เกิดความสำคัญว่าเนี่ยฉันเป็นนักปฏิบัตินะ ฉันปฏิบัติได้ มากกว่าเธอนะ ฉันมีศีลมากกว่าเธอนะฉันมีความขยันมากกว่าเธอนะ อันนี้มันก็เปิดช่องให้ตัวตนเนี่ยมัน พอกพูนใหญ่ขึ้น มันไม่ได้เล็กลง ดังการปฏิบัติธรรมหรือการทำความดีเนี่ย บางทีมันก็ กลับทำให้ตัวตนเนี่ย พอก หนาขึ้นใหญ่ขึ้น โดยไม่รู้ตัว มันกลายเป็นสวนทางกัน ก็กลายเป็นว่า ยิ่งขึ้นเขาลำบากนะเพราะว่าสัมภาระมันเยอะตัวตนมันหนัก นะน้ำหนักมันเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะ ให้เราจะดูว่าเรามีการปฏิบัติก้าวหน้าหรือไม่เนี่ยก็ดูที่ว่า ตัวตนเราเล็กลงไหมเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตัวมากขึ้นหรือเปล่า นะ เรา ไม่มีอาการยกตนข่มท่านหรือว่า ไปดูถูกหรือดูแคลนคนอื่น แม้ว่าเขาจะ รู้น้อยกว่า หรือแม้เขาจะ ปฏิบัติน้อยกว่า หรือแม้เขาจะมีความเพียรน้อยกว่าหรือแม้เขาจะ มีศีลน้อยกว่านะก็ไม่มีอาการที่ ดูถูกดูแคลน อาจจะมีก็แต่เมตตากรุณาความปรารถนาดี และเมื่อเห็นคนที่เขาปฏิบัติได้ก้าวหน้ากว่า ก็มีความอิจฉา นะ กับเกิดอาการเรียกมุทิตาจิต ยินดีนะที่เขา ปฏิบัติได้ก้าวหน้ากว่าเราหรือว่า ปฏิบัติได้ ขยันหมั่นเพียร ยิ่งกว่าเรา หรือบางที มันไม่มีการเปรียบเทียบเลยก็ได้ แค่เห็นว่าเขาเนี่ยทำความเพียรมากนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาแล้ว ไม่มีการมาวัดว่านะมากกว่าเราเท่าเราหรือว่าต่ำกว่าเรา นะมันไปพ้นจากภาวะการเปรียบเทียบ การที่มีตัวตนน้อยเนี่ยมันก็แสดงออกหลายอย่างนะนอกจากความถ่อมตัวไม่ดูถูกดูแคลน คนอื่นนะ ไม่ว่าเขาจะรู้น้อยกว่าปฏิบัติน้อยกว่ามีศีลน้อยกว่า แต่ยังรวมถึงว่านะมีความพร้อมจะเปิดใจรับฟัง นะเคารพ นะ แม้กระทั่งอย่าว่าแต่คนเลยบางทีกระทั่งสัตว์เดรัจฉาน ก็ไม่ได้ นะ ไม่ได้มีอาการรังเกียจ เพราะว่า เห็นจะเรียกว่าถ้าเป็นแบบเซนก็คือว่าเห็นพุทธะ นะในสัตว์เหล่านั้น อย่างหลวงพ่อโตเนี่ยท่าน มีคราวหนึ่งท่านเดินจะข้ามสะพาน ปรากฏว่ามีหมาตัวหนึ่งนะ นอนขวางสะพานอยู่ ท่านไม่เดินข้ามหรือไม่ไล่หมาตัวนั้นนะ ท่านก็เดินอ้อม ผมก็ถามว่าทำไมท่านก็บอกว่าเนี่ย หมาตัวนั้นอาจจะเป็นพระโพธิสัตว์ก็ได้นะ นี่ขนาดท่านเป็นพระชั้นผู้ใหญ่นะแต่ว่าท่านก็มี ไม่ได้ถือตัวว่าฉันเป็นคนฉันเป็นพระฉันเป็น พระทรงสมณศักดิ์นะไอ้หมาพวกนี้ต้องหลีกทางให้ฉันไม่มี อันนี้ก็แสดงถึงความถ่อมตัวนะ แต่เป็นไปอย่าง ธรรมชาติ นะ เพราะว่าตัวตนของท่านเนี่ยเบาบาง เมื่อตัวตนเบาบางเนี่ยการที่จะ เรียกร้องจากคนอื่นมันก็น้อยลงนะ มีแต่จะให้มีแต่จะเอื้อเฟื้อ ความคิดที่เอาแต่ได้มันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆอันนี้เพราะว่าความโลภมันน้อยลง และเช่นกันนะเมื่อมีอะไรมากระทบเนี่ยก็ ถ้าตัวตนน้อยเนี่ยก็จะ มีความโกรธมีความขุ่นมัว น้อย ในทางตรงข้ามเนี่ยถ้ามีตัวตนมากมีอะไรมากระทบ แม้เพียงเล็กน้อยก็เกิดความโกรธ พอโกรธแล้วก็อาจจะมีการ ตอบโต้กลับไป สิ่งที่จะวัดนะว่า การมีตัวตนของเราเนี่ย มันน้อยลงหรือมากขึ้นก็ ดูได้นะจากการที่เรา มีปฏิกิริยาต่อ อนิถารมณ์นะโดยเพราะคำ นินทา คำติฉินนินทา คำต่อว่า ถ้าเกิดว่ามีคำต่อว่ามากระทบ นะเกิดความโกรธขึ้นมา หรือว่าโกรธมากกว่าเดิมนี่ก็แสดงว่าตัวตนเราใหญ่ขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่า มีฐานะสูงขึ้น นะ หรือว่ามีความสำคัญตนว่าเรา เป็นผู้ที่ควรแก่การเคารพ หรือเพราะว่าเราเป็นนักปฏิบัติ นะ จะมาทำอย่างนี้กับเราได้ไงหรือแม้กระทั่งสำคัญตัวว่าเราเป็นพระ นะ สภาวะแบบนี้สถานะแบบนี้มันก็สามารถจะไปเสริมตัวตนให้ ใหญ่ขึ้น ให้หนาขึ้นได้ การที่เราจะ ดูว่า ตัวตนเราเล็กลงหรือไม่เนี่ย มันก็ดูได้จากปฏิกิริยาของเรานะเวลาเจอ สิ่งที่มากระทบหรือว่าคำติฉินนินทาคำ ต่อว่าด่าทอ ไม่ว่าจะปฏิบัติ ดีแค่ไหนรู้แค่ไหนเนี่ยถ้าเกิดว่า เจอคำติฉินนินทาคำต่อว่าด่าทอแล้วโกรธเนี่ย อันนี้ก็แสดงว่ายังมีตัวตนที่ หนาอยู่นะ ยังมีอัตตาที่ใหญ่อยู่ นะมันก็เป็นแบบฝึกมันก็เป็นสิ่งที่ชี้ว่าต้องไปฝึกนะ ให้มากขึ้น แต่ทางตรงข้ามนะ ถูกต่อว่าด่าทอแล้วเนี่ยไม่มีความโกรธเลย อันนี้ก็แสดงว่าตัวตนเล็กลง คนที่ไม่มีตัวตนหรือว่าตัวตนเบาบางเนี่ยนะถูกด่าว่ายังไงก็ไม่โกรธนะ อันนี้มันก็เป็นเครื่องชี้วัดนะถึงความก้าวหน้าการปฏิบัติได้ มันมีเรื่องเล่านะ หลวงพ่อประสิทธาวโรเนี่ยสมัยที่ท่าน เป็นเจ้าวาด วัด ที่เกาะสีชังเนี่ย ท่านก็เจอกับอะไรต่ออะไรมากมายนะ เพราะว่า นักเลงท้องถิ่นเนี่ยเขาก็ตั้งใจจะมาฮุบที่ดินของวัด นะท่านก็ ไม่ยอมแพ้ นะเพราะเห็นว่าไอ้การ ที่มีวัดเนี่ยอยู่เนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อ พระต่อแม่ชีต่อญาติโยม แต่ท่านก็เจอแรงกระทบมากมาย บางคราวนี่ท่านเดินบิณฑบาต นักเลงก็ไปว่าจ้างคนให้มาชนท่านตกถนนเลย จุดบาดหลุดมือก็มี มีคราวหนึ่งเนี่ย ท่านเดินเข้าไปในเมืองก็เดินผ่านหน้าบ้านของนักเลงคนหนึ่ง นักเลงคนนั้นเห็นเป็นโอกาสดีเลยนะก็ ยืนตะโกนด่าท่านด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย หลวงพ่อท่านได้ยินเนี่ย แทนที่ท่านจะโกรธ และด่ากลับไปหรือแทนที่ท่านจะเอาหัวทวนลม ท่านกลับเดินนะตรงมาหาชายคนนั้น พอมาถึงก็ จับแขนเขย่า มึงด่าใครมึงด่าใคร ไอ้ชายคนนั้นก็ตอบว่าก็ด่ามึงนะสิ พูดกับท่านนะว่าด่ามึงนะสิ ท่านยิ้มเลย อ๋อที่แท้ก็ด่ามึง นะ ดีแล้วนะอย่าด่ากูแล้วกันนะ แล้วท่านก็เดินจากไปเลย ไอ้ชายคนนั้นงงเลยนะ ไอ้ตัวลงกูด่าใครกันแน่วะ ท่านไม่ได้โกรธเลยนะ แต่ว่าท่านก็ตั้งใจจะไปหยอกล้อหรือยียวน ชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยนักเลงคนนั้น เพื่อให้รู้ว่าเนี่ยที่ด่าไปไม่มีประโยชน์หรอก นะที่แท้ก็ด่ามึงนะดีแล้วอย่าด่ากู คือถ้าไม่เอาตัวกูไปรับคำด่า เป็นเพราะว่าตัวกูของท่านเนี่ยเล็กน้อยหรือว่าไม่มีเลยก็ว่าได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะด่าก็ด่าไปนะท่านก็ถือว่าด่ามึงไม่ได้ด่ากู ถ้าคุณจะทำนี้ได้นี่ก็ต้องมีนะตัวตนที่เล็กนะ หรือเบาบางหรือว่า ไม่มีตัวตนเลยนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องชี้วัดอย่างหนึ่งนะว่า ตัวตนของเราจะเบาบางหรือไม่เนี่ยก็จากปฏิกิริยาที่เรามีนะ เวลาถูกต่อว่าด่าทอไม่ว่าจะ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ตาม อย่างไรก็ตามเนี่ย ในขณะที่ ตัวตนของเรายังมีเยอะนะยังหนาแน่นเนี่ย มันก็ฝึกได้นะ ฝึกได้จากการที่เรา เวลาเจอคำต่อว่าด่าทอแล้วเนี่ยเรา สามารถจะคุมอารมณ์ นะ หรือว่าสามารถที่จะ คุมอากัปกิริยา หรือแม้กระทั่งคุมความรู้สึกนึกคิดของเรา เพื่อไม่ให้โกรธเพื่อไม่ให้ ต่อว่าด่าทอออกไป การทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นการฝึกให้ตัวตนเบาบางได้เหมือนกัน นะ เมื่อตัวตนเบาบางนะถูกด่าก็ไม่โกรธแล้วขณะเดียวกันเมื่อถูกด่าแล้ว ฝึกใจให้สงบเย็น มันก็กลับมาช่วยขัดเกลาตัวตนให้เบาบางลงได้ พวกเราคงรู้จักนะโจรจันไดเนี่ยโจรจันไดนี่ก็เป็น คนซึ่งเป็นไอดอลนะของคนรุ่นใหม่จำนวนมาก เพราะว่า เป็นผู้ที่บุกเบิกการ มาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติ นะทำนาปลูกผักเพื่อพึ่งตัวเอง แต่ว่าตอนที่โจรเขายังเป็นหนุ่มเนี่ยเขาก็ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเขาก็ยังอยากจะร่ำรวยเหมือนคนอื่น แต่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่เพราะเรียนน้อย มีช่วงหนึ่งเขาก็เข้าเมืองนะไปรับจ้าง คราวหนึ่งก็ไปเป็นพนักงานทำความสะอาดโรงแรม เจ้านายเขาเนี่ยเป็นแม่บ้าน โจรบอกว่าเนี่ยไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อนเลยนะ เจอหน้าทีไรก็ด่าด่าเสร็จแล้วก็ไป เขาก็ต้องยอมทนนะ มีคราวหนึ่งเนี่ยแม่บ้านก็ให้โจรเนี่ยไป ขัด ลูกบิดประตู นะ ของห้องพัก ให้น้ำยาบรัสโซ่เนี่ยไปขัด แม่บ้านก็ยืนคุมอยู่ โจรก็ขัดนะด้วยความตั้งใจเกือบจะเสร็จแล้วจู่ๆ ผู้จัดการโรงแรมก็มา พอเห็นโจร นะขัดลูกบิดด้วยบรัสโซ่นี่ก็ ตกใจนะแล้วก็ไม่พอใจนะ พูดเสียงดังเลยว่าขัดได้ยังไงลูกบิดด้วยบรัสโซ่เนี่ยมันขัดไม่ได้ แม่บ้านซึ่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะทั้งที่เป็นคนสั่งแท้ๆนะเป็นคนสั่งโจรแท้ๆเนี่ย ก็ผสมลงทันทีเลย ด่าว่าโจรนี่โง่ทำกันได้ยังไง โจรนี่ ไม่คิดเลยนะว่าแม่บ้านจะด่าตัวเอง แต่แทนที่จะโกรธนะแกก็ได้สตินะแกก็ยิ้ม พนมมือไหว้นะ แม่บ้านแล้วก็บอกว่าขอโทษครับ ขอบคุณครับ โจรก็บอกเนี่ยนั่นเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตัวเขานะเพราะว่านับแต่นั้นมาเนี่ย เวลาแม่บ้านด่าเขาเนี่ย เขาก็จะ ฝึกตนที่จะยิ้ม นะ ยิ้มรับคำด่าแล้วก็ พนมมือ แล้วก็ขอบคุณ ทีแรกเนี่ยเขาก็ฝืนทำนะ แต่เขาถือว่าเป็นการฝึกฝน ใหม่ๆนี่ก็รู้สึกละอายใจนะที่ทำอย่างนั้นเพราะรู้สึกมันก็เหมือนกับเสแสร้ง แต่ตอนหลังนี่เขาทำด้วยความรู้สึกสบายใจเพราะเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ คือรู้สึกขอบคุณแม่บ้าน นะที่มาเตือนเขา และช่วยทำให้เขาเนี่ยมาจัดการกับความโกรธ ก็ทำให้เป็นอาจินนะจนกระทั่งคนพนักงาน ในโรงแรมด้วยกันเนี่ยบางคนก็หาว่าเขาโง่บางคนก็หาว่าเขาฟั่นเฟือน นะ แต่ว่าเขา ไม่รู้สึกอะไรเลยนะเพราะเขารู้สึกจริงๆนะรู้สึกสบายใจจริงๆที่ ได้ทำอย่างนั้นมาเป็นความจริงใจของเขา แล้วทำนี้เป็นเดือนนะแล้ววันหนึ่งเนี่ยแม่บ้านเนี่ยก็อดรนทนไม่ได้ว่าทำไม โจร ยิ้มให้แม่บ้านแล้วก็ขอบคุณเขาขอบคุณเธอทุกครั้งที่เธอด่า ก็เลยมาถามโจรว่าเนี่ยถามจริงเนี่ยทำไมเธอทำอย่างนั้น โจรก็อธิบายฟังว่าเนี่ย ว่าผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะเวลาแม่บ้านด่าเนี่ยผมก็ขอบคุณ นะพ่อแม่บ้านเตือนให้ผมกลับมาดูตัวเอง แล้วก็เตือนให้ผมและทำให้ผมกลับมาใคร่ครวญว่าเราได้ทำอะไรผิดไหม หากว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่มีเหตุผลที่จะโกรธ ส่วนแม่บ้าน จะว่ายังไงก็เป็นเรื่องของแม่บ้าน แต่ว่า ผมเนี่ยนะ ต้องขอบคุณจริงๆนะที่มาเตือนให้ผมได้มาใคร่ครวญตัวเอง บอกว่านับแต่นั้นมานี่แม่บ้านนี่ ก็เลิกด่าโจรเลยนะ เลิกด่าเรียกว่าแพ้ใจ ส่วนโจรเองเขาก็บอกเขาได้นิสัยใหม่นะ นิสัยใหม่คือ เวลาใครด่านี่ก็ไม่โกรธละ แต่ก่อนนี่ใครมาด่านี่โอ้ยหน้าแดงเลยนะ แต่ตอนหลังนี่ มีคนด่าเขาก็ยิ้ม อันนี้ แปลว่าอะไรแปลว่า ไอ้การ ที่เขาพยายามฝึกฝนที่จะยิ้มเนี่ยนะ มันก็มีส่วนในการทำให้ อัตตาตัวตนเขาเบาบางลงนะ ทีแรกก็อาจจะมีความรู้สึกโกรธนะแต่ว่า ก็กลับมองก็พยายามมองว่า ไอ้คำด่านั้นโดยเฉพาะจากแม่บ้านนี่มันมีประโยชน์ยังไงบ้าง พอคิดอย่างนั้นบ่อยๆเนี่ยใจมันยอมรับได้นะ อัตตาตัวตนมันก็เบาบางลง ใครมาด่าว่าเขาก็เฉย ไม่คิดจะเป็นไม่เป็นต้องตอบโต้ เมื่อเร็วนี้เนี่ยนะเขาไปเยี่ยมลูกชายที่อเมริกานะ เขามีแฟนเป็นฝรั่ง เขาก็ไปถึง5 เดือนนะ ก็มีคนเนี่ยเขียนใน Facebook หาว่าเนี่ย ว่าโจรนี่หนีประเทศไทยไปแล้วไปเป็น American citizen คนที่รู้จักนี่ก็โกรธนะโมโห นะ มีคนหนึ่งก็ บอกว่าจะชี้แจง ว่าโจรไม่ได้หนีไปเสพสุขที่อเมริกา โจรก็กลับเบรกนะบอกว่าอย่าไปเสียเวลาเลยกับเรื่องพวกนี้ ผมไม่ใช่คนสำคัญอะไร เอาเวลาของคุณไปทำเรื่องที่สำคัญกว่าดีกว่านะตอนนี้โควิดนี่มันกำลังระบาด นะเรื่องชีวิตของคนนี่เป็นเรื่องสำคัญ คือแม้กระทั่งคนมาด่าหรือปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับก็เฉย เดี๋ยวว่าที่เขาบอกเนี่ยผมไม่ใช่เป็นคนสำคัญอะไร อันนี้มันก็สะท้อนเห็นตัวตนที่เล็กลงของเขานะ จากการที่ได้ฝึกฝน อันนี้ก็เป็นแบบอย่างนะ ที่พวกเราเนี่ย นะสามารถจะนำมา เป็นข้อเตือนใจได้ โดยเฉพาะในยุคนี้เนี่ยนะ เวลามันมีใครมาวิจารณ์ใครมาต่อว่าด่าทอผู้คน ก็จะตอบโต้เนี่ยเดี๋ยวนี้เราเห็นเป็นปกติไปเลยโดยเฉพาะทาง Facebook การโต้กันไปโต้กันมากลายเป็นแบบแผนปกติไปแล้วจนกระทั่งคนเนี่ยเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา หรือเป็นเรื่องที่ควรทำด้วยซ้ำ แต่เราลืมไปว่าการทำอย่างนั้นเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นผลดีอะไรเลยนะ แล้วก็มัน ไม่ใช่วิสัยของชาวพุทธด้วย เดี๋ยวนี้นักปฏิบัติธรรมหรือชาวพุทธจำนวนมาก ก็ไปซึมซับรับเอาแบบแผนการปฏิบัติแบบนี้มานะใครมาด่า ฉันก็ด่ากลับ ไม่ได้สนใจที่จะ นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยที่ว่าเนี่ย ถ้าใครโกรธเราแล้วเราโกรธตอบนี่เราแย่กว่าเขา ที่จริงนะอย่าว่าแต่ มาด่าว่าเราเลยนะ แม้กระทั่งมาตำหนิติเตียน สิ่งที่เรานับถือเนี่ย สำหรับชาวพุทธก็คือพระรัตนตรัยเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องนะดูแลรักษาใจให้ดีนะ สมัยหนึ่งเนี่ยนะก็เคยมีพระกลุ่มหนึ่งเนี่ย โมโหมากเลยนะ ที่มีนักบวชนอกศาสนามาติเตียนพระพุทธเจ้า พระองค์ทราบนี่ก็เลยพูดเตือนสติ พระสงฆ์เหล่านั้นว่าเนี่ย เวลาใครมาติเตียนเราก็ดีติเตียนพระธรรมก็ดีติเตียนพระสงฆ์ก็ดี นะ อย่าไปโกรธอย่าไปขุ่นมัว อย่าไป แสดงความไม่พอใจคนที่เขาพูดเช่นนั้น นะเพราะถ้าท่านทั้งหลายเนี่ยโกรธ ไม่พอใจคนเหล่านั้น นะ อันตรายหรือโทษ ก็จะเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลาย นะที่ท่านเตือนเลยนะถ้าโกรธเมื่อไหร่เนี่ยอันตรายก็เกิดขึ้นกับท่าน อันตรายอะไรบ้างนะ ก็คือความทุกข์ใจ และอันตรายประการนึงก็คือการที่ไม่สามารถที่จะ ใคร่ครวญว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันดีหรือไม่ดีเนี่ยอย่างที่พระเจ้าตรัสถามภิกษุเหล่านั้นนะว่าเนี่ย ถามว่าท่านโกรธไม่พอใจบุคคลที่ ติเตียนเราติเตียนพระธรรมติเตียนพระสงฆ์เนี่ย ท่านจะรู้ไหมว่า คำพูดของเขาเนี่ย อันไหนที่ดีอันไหนที่ไม่ดี พระสงฆ์เหล่านั้นก็บอกตอบว่า ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ พระเจ้าก็เลยตรัสว่าเนี่ย นะ เมื่อรู้ว่าคำพูดอันไหนของเขาที่ไม่ดีไม่จริงนะก็ชี้แจง ว่ามันไม่จริงอย่างไร มันไม่ได้เกิดขึ้น มันไม่ได้มีอยู่ในตัวเรา หรือว่าในหมู่พวกเราอย่างไร อันนี้เรียกว่านี่คือสิ่งที่ควรทำก็คือ หนึ่งไม่โกรธนะแม้ว่าเขาจะมาพูดกระทบสิ่งที่เรานับถือ เพราะถ้าเราโกรธนะอันตรายก็จะเกิดขึ้นกับเรา อันนี้ก็เป็นเรื่องการทำจิตนะการที่สองคือการทำจิตก็คือการชี้แจงว่า ไอ้ที่เขาพูดเนี่ยมัน ตรงไหนที่มันไม่จริงตรงไหนที่มันไม่ถูกต้อง อย่าว่าแต่คำด่าว่าเลยนะแม้กระทั่งคำชมเนี่ยพระเจ้าก็เตือนนะว่าอย่าไปชื่นชมโสมนัสนะ เพราะว่าถ้าไปชื่นชมโสมนัสเนี่ยอันตรายก็จะเกิดขึ้นกับ ท่านทั้งหลายเหมือนกัน และท่านก็แนะนำว่าเนี่ย ตรงไหนที่เขา พูดจริงก็รับรองว่าเป็นความจริงมีในเราหรือมีในพวกเรา ก็เท่านั้นแหละนะ นั้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ โกรธด่าว่า นะสิ่งที่เรานับถือเราเคารพก็อย่าไปโกรธ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยชาวพุทธจำนวนมากก็ลืมนะคำสอน ข้อนี้ไปนะ พอมีใครมา แตะมาตำหนินะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็โกรธเลยนะ แล้วก็ตอบโต้กลับไปด้วยถ้อยคำที่รุนแรง อันนั้นมันไม่ใช่วิสัยของชาวพุทธแล้วมันก็แสดงให้เห็นถึงการที่ยังมีตัวตนที่แน่นหนา มีความยึดติดถือมั่นในตัวเราของเรา อันนี้ก็เป็นการบ้านนะเป็นแบบฝึกหัดหรือเป็นสิ่งที่ทดสอบ นะชาวพุทธผู้เป็นนักปฏิบัติธรรมนะว่า ให้เรา ปฏิบัติธรรม เราศึกษาธรรมมาเนี่ย ตัวตนเราเล็กลงไหมเบาบางลงไหมหรือว่าตัวตนเราหนาขึ้นนะ อัตตาเราพอกพูนมากขึ้น ไม่ว่าจะขยันหมั่นเพียรอย่างไรไม่ว่าจะรู้มากแค่ไหน นะไม่ว่าจะ ได้พบความสงบ จากการปฏิบัติเพียงใด แต่ถ้ามีอะไรมากระทบ นะโดยเฉพาะคำพูดที่เป็นคำติฉินนินทาต่อว่า ด่าทอเนี่ยแล้วยังโกรธอยู่อันนี้ก็แสดงว่า เราสอบตกแล้ว ก็ต้องไปฝึกใหม่นะเพื่อ ที่จะทำให้ตัวตนเบาบาง นะแล้วมันฝึกได้อย่างโจนี่เขาก็เป็นแบบอย่างนะว่า ไอ้ทีแรกนี่เขาก็ โกรธนะเวลาใครมาต่อว่าด่าทอเขา หน้าแดงเลย ถ้าตอบโต้กลับไปได้ก็ตอบโต้แต่ตอนหลังเขาก็ฝึก นะ เริ่มจากการฝึกยิ้ม แล้วก็ขอบคุณ แล้วไม่ได้ขอบคุณด้วยความพูดเฉยๆเอามาพิจารณาตนด้วย คือว่าเขามาสอนให้เรามา ให้เราเรียนรู้ในการจัดการความโกรธของเรา พอทำงั้นไปทำงั้นไปเนี่ยความอัตตาตัวตนก็เบาบางลงเล็กลง นะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ฝึกได้เป็นสิ่งที่ทำได้นะแล้วก็ควรทำด้วย คำที่พูดเท่านี้นะกราบ